อันยองยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะ comeback แล้วนะคะกับเกมเศรษฐีนะคะห่างหายกันมานานเลยทั้งคลิปทั้งไลฟ์นะคะ ก็ เก็บเพชรอยู่นะคะ เราต้องขอตัวเก็บเพชรนิดนึงเรื่องนี้นะคะ วันนี้ก็ จีเวอร์ชัน dark มาแล้วนะคะทุกคน เอา dark มาก่อนเหรอ ก็แอบแรงอยู่นะ เอามาจดตัดกำลังเพชรสุดๆนะคะ เรื่องนี้ คิดว่าจะได้กินเงินฉันหรอไม่มีวันหรอกนะ <laughs> แต่ก็เติมตลอดนะคะ เกมนี้ รอบนี้นะคะ มีปืนหมัดเพชรรองเท้านินจานะคะ ปืนฟองหนามน้ำแข็งแล้วก็แพ็คผู้พิทักษ์ด้วยนะ เออ แต่สิ่งที่ทุกคนน่าจะให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือ อ่าไปไหนละใช่ที่ไหนละนี่นะคะ ปืนหมัดเพชรนะคะ เพราะว่าจะเอาการเอฟเฟกต์อันตรายนะ กันได้แค่เพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อ่ะอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังอุ่นใจอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันยังออกเลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันยังออกถี่เลยนะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องออกอยู่แล้วนะคะ แล้วเพิ่มเตะด้วยนะ ถือว่าเป็นจี้ที่ดี เออ อันนี้ปืนก็ อันนี้หนามน้ำแข็งก็โอเคนะ เลิศ นินเท้านินจาก็เก๋ แพ็กสวิตก็ดีอยากได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเรามีให้แค่หนึ่งจี้เท่านั้น เพราะว่าฉันต้อง save เพชรไว้ตัวประจำเดือน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเสียเยอะไหม ถ้าเสียน้อยถือว่ากำไร ถ้าเสียเยอะก็คือให้วันที่สิบเก้านี้นะคะ ก็รอลุ้นอยู่ มีแต่คนลุ้นวันที่สิบเก้านี้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น อืม อ่ะ วันนี้ก็ให้เจ้าแม่เวล่าเป็นคนตัดสินใจละกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าการหานะ ก็จะมี A บวกสอง แล้วก็ A สามนะคะ หาหินเหรอ สองสี่แปดเหรอ หา A บวกแปดชิ้นนะคะ เรื่องนี้ อ่ะ มาดูอัตรา drop กันสักหน่อยไหม อัตรา drop เอา หนึ่งจุดหนึ่งเหรอ ก็เป็นเวอร์ชัน dark กันนะ ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่เรื่องนี้ อ่ะ มาเริ่มกันเลย ฉันมีเพชรอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ นะ ประมาณนี้ เออ เริ่มกันเลยค่ะ เรื่องนี้ลีลา โอ้ดับแบบว่า อยู่ดีแล้วดับนานด้วยนะเธอกว่าจะมาก็ชั่วโมงกว่าเลยนะ โอ้โห ฉันเปิดเน็ตตัวเองดีดีนะมีเน็ตตัวเอง มันไม่นานก็คือไม่รอดเลย ออกไหม ออกปะ ไม่เห็นออกเลย จริงๆอ่ะ พันละหนึ่งเพชรเท่านั้น เฮ้ย มาแล้วกระตุก เออ A มาแล้วหนึ่ง A สามสี่สิบสอง เราต้องหาสิบสองชิ้นใช่ไหม เออ อ่ะ เออ ไม่ <laughs> ตกใจด้วยว่า A บวก มาแล้วหนึ่งชิ้นเอาไม่กระตุกเหรอเอ้าบทจะมาก็มาอย่างนี้เลยเฮ้ยมาอีกแล้วเอาไม่มา ก็ตอแหลไปงั้นแหละนะคะเรื่องนี้ มาแล้วหนึ่งนะคะเราขาดอีกเจ็ดนะคะตอนนี้ อ่ามา โต๊ะ โอ้ย A บวกรัวๆเลยเว้ย เออ A รัวๆเลยเว้ย ดีสิบสองชิ้นนะเธอหายากอยู่นะ อย่างน้อยอย่างใดอย่างหนึ่งครบก่อนก็ถือว่าโอเคนะ เออ สิบนี้ อีนะจะ อ่ะ อาจจะเงียบๆนะใจใจโอ้ยมาอีกแล้วอุ้ยเธอไม่กระตุกรอบนี้รอบนี้ A บวกไม่กระตุก เฮ้ยแต่ว่าไปกระตุก A แทนนะโอเคได้สองชิ้นหาอีกหก โอ้รอบนี้ปล่อยใจเนาะ ไม่กระตุกแฮะรอบนี้เป็นไปได้หรอ <laughs> ก็ก็ได้ดวงก็แต่เอาจริงนะ สองพันสองชิ้นพันละชิ้น <laughs> เฮ้ยไปแล้วโอ้ยอันที่สาม สามแล้วนะ หวังว่าคงไม่มาหรอกนะ ขอมาอาทิตย์หน้าได้ไหม อาทิตย์นี้มันปัวเกินน่ะ เฮ้ยกระตุกนี่ไงมาแล้วชิ้นที่สี่ อ่ะครึ่งทางแล้วค่ะ ชิ้นที่สี่ ไม่เคยได้เอสเลยเนาะ ชิ้นที่สี่ชิ้นที่สี่ จบชิ้นที่สี่แล้วนะ ไม่มาอีกเหรอ เฮ้ยโอ้ชิ้นที่ห้ามาแล้วจ้าชิ้นที่ห้า ห้าเราดาเธอ หกไหม ต้องหกแล้วแหละนี่ชิ้นที่หกมาแล้วชิ้นที่หกอุ้ยหกแล้วหกแล้ว อีกสองชิ้น อีกสองชิ้นเท่านั้น อุ้ยก็แอบแรงอยู่นะอีกสองชิ้นเธอ ขอปิดน้อยขอปิดน้อยเถอะ ขอปิดน้อย ชิ้นที่หกแล้วนะ หกเปล่าวะเท่าไหร่นะนะ ว้าย หกแล้วเธอมารัวๆเลยพันนี้ถือว่าคุ้ม ขอปิดน้อยได้ไหมนี่ชิ้นที่เจ็ด <laughs> ว้ายอีเวนต์นี้มันโอ้ยชันดิเจ็ดแปดไหมชิ้นสุดท้ายแล้วหรอ เอ๊ะชิ้นที่เท่าไหร่แล้ววะ น่ากลัวจังเลยว้าย มันโอยชันดิ อู้แต่ก็แอบแรงนะเออ หัวอุ้ยผิดน้อย ผิดน้อยอะไรยอรอฉันอยู่ ไหนดูหน่อยสิ ว้าย เสร็จอันแล้วทุกคนหรือ ขาดอีกชิ้นเดียวเท่านั้นดิมันจะแจกแบะ เออเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันไปดูการเล่นก่อนแจกอะไรไหม อืม ว้ายเก็บอวยตายโหง ตายโหงนะเธอ นานๆทีเกมจะอวยเรานะเรื่องนี้ เอามาลุ้นกันอีกหนึ่งชิ้นจะอยู่ที่ไหนสองสี่แปดใช่ไหม ชิ้นเดียวนี่แหละนะคะเจ็บมานักต่อนัดแล้วนะกับใครหลายๆคน เริ่มเลย ออกเลยไหม ชิ้นสุดท้าย มาลุ้นกัน มายัง นะมันก็ไม่มา ไม่มาไม่มาไม่มา มาแล้วล่ะ ไม่มาหรอก อีกอันอยู่ไหนกินด้าไม่มีนะ ไม่มี ไม่เอาแต่จริง ไม่ออกเลยอ่ะเธอ กล่องออกเยอะนะชิ้นสุดท้ายไม่อวยแล้วหรอ จบแล้วล่ะมีมีคนแช่งฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย มันก็เลยไม่มา อุ้ยแต่เจเวล่านี่ให้เราจริงๆนะเนี่ย ไม่มาเลยเหรอ ชิ้นเดียวเองนะ มาเถอะ มาเถอะจริง เย้มาปะวะเออใช่ละ <laughs> ทำไมไม่กระตุกมันไม่มีกว่าเฮ้ยมาแล้วเธอนี่เอออ่อมๆเนาะอีเวนต์นี้ทำไมมาดูอ่อมๆวะ <laughs> เอามาละจ้า เราเสียไปเท่าไหร่น่ะเรื่องนี้ครบและแปดชิ้น รวดเร็วทันใจป้ายเขียนไว้แต่ไม่เคยอ่านนะเรามีสองพันสองใช่ไหมก็ประมาณ เราเสียไปประมาณอ่าห้าพัน ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบนะเออฉันเสียไปห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะสำหรับซี่ดาร์กเรื่องนี้เออถือว่าได้อยู่ แอบอวยนิดๆด้วยนะคะว่ามาแบบรัวๆเลยเรื่องดี อ่ะเราก็จะเอาปืนหมัดเพชรนะคะเพราะว่ามากันเอฟเฟกต์อันตรายนะคะอ่ะแลกมาเลย เราต้องใจเย็นๆนะแต่ว่ามันก็แลกสี่หมดเลยปะ โต๊ะ เอิบ อึบ นี่มาแล้วนะจ๊ะ เอออ่ะ จี้ ปืนบัตรเพชรดาร์ก ตัดน้องฟ้า ผ่านทำไมว่าจุดสตาร์ท <laughs> จะผ่านไปไหนครับพี่ เรื่องนี้ อ่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับปืนหมัดเพชรนะรอบนี้โอ้ยปิดน้อยมันมาล่อจี้แรกอะมักปิดน้อยเสมอเพราะว่ามันอีพวกเวอร์ชัน dark นะมันจะล่อเอาเพชรเราในให้เราอวยไปทำจี้ที่สองแล้วเราก็จะปิดเยอะนะ <laughs> ฉันไม่หลงกลหรอกเรื่องนี้เพราะเราต้องสมวนเพชรนะฉันว่านะถ้าแบบมีเพชรเยอะๆแล้วอีเวนต์จี้อะไรแบบเนี้ยก็ทำอีเวนต์ละจี้ก็พอแล้วไปทำเยอะเถอะเอาบริจี้นะ เออเราเคยล้มละลายมาก่อนนะคะเรารู้ว่าการไม่มีเพชรมันเป็นยังไงเรื่องนี้ สาธุนะคะ เจ้าแม่เวล่ากับโชคลาภของเธอนะคะ จี้ข้างล่างสมัยบักเข่าบะฮือนะ เรื่องนี้ เออ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปการหานะคะ จี้เวอร์ชันนาร์กนะ ฉันก็เสียไป ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะ เออ และสำหรับทุกคนล่ะคะ สนใจจี้เครื่องรางแบบไหนกันนะคะ ก็อย่าลืมหาแล้วก็อย่าลืม save เพชรด้วยด้วยนะ เออ แต่ไม่เป็นไรถ้าทุกคนไม่ซีเรียสเรื่องตัวละครก็ทำจี้เครื่องรางไว้เยอะๆก็ดีเหมือนกันนะ เออ สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายกับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ